ก่อนกดดูคลิปฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาชม Mitsubishi Attrage นะที่เป็นหน้าใหม่ล่าสุดที่เรามีนะคะก็คือหน้าเหมือน New Pajero นั่นเองนะคือคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi New Attrage นะคะคันนี้เป็นรถ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะหรือว่าปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมใช่ดิหกสิบสามคือปีที่แล้วเนาะสองพันยี่สิบ นะคะหน้าใหม่แล้วนะตัวนี้นะคะเป็นทรงซีดานที่ด้านหลังมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะโดยรวมทั่วไปคันนี้จะเป็นสีเทาดำค่ะซึ่งเป็นสียอดนิยมในปัจจุบันนะคือสีเทาดำเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นสีที่แบบมาแรงในช่วงนี้นอกจากสีขาวสีดำสีออกเทาดำนะเทานกพิราบอะเนาะมันไม่รู้จะพูดว่าอะไรมันเป็นสีเทานกพิราบนะคะเนาะคันนี้นะเบาะด้านในค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็คันนี้ไม่มีชนด้วยเดี๋ยวแกะให้ดูนะ เออไม่ออก <laughs> นี่ค่ะเนาะโหเหนียวแน่นมากนะดูสิเนี่ยค่ะรอยอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดยังคงอยู่เลยนะคะเนาะนี่นะ ไม่มีคว่ำนะคะเนาะ ไหนขอดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะข้างหลังมีรอยคว่ำรอยชนอะไรมาไหมนะคะอ่าเปิดดูในส่วนของด้านท้ายรถนะคะตรงนี้นะดูข้างบนก่อนนะคะ เคาะนะได้ยินเสียงแก้งๆเลยคือบางมากโอ้ยเจ็บ <laughs> นะคะบางมากแล้วก็ด้านล่างค่ะเวลาไปดูรถที่ไหนนะคะเปิดเนาะดูด้านท้ายหน่อยนึงว่าคันนี้มีชนไหมดูสิข้างล่างนะเห็นไหมเนี่ยเดิมทุกจุดเลยนะคะเป็นรอยอาร์คเดิมจากโรงงานค่ะซึ่งจะมีแม่แรงเนาะมาให้ด้วยแต่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะจะเป็นชุดปะยางนะคะจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะเนาะ โดยรวมทั่วไปข้างหน้ามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะว่าด้านหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องก่อน อ่า ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ ใหม่มากน็อตไม่ขยับเลยนะคะดูสิเหมือนไปซื้อออกศูนย์มาจาก ออกมาจากศูนย์ <laughs> นะเห็นไหมข้างในนะคะใหม่ทุกจุดคานหน้าไม่มีตำหนิเลยค่ะแล้วก็รอยน็อตนะคะนะดูสิรอยน็อตรอยแต้มต่างๆนะคะจากโรงงานยังคงอยู่สีเหมือนเดิมนะคะไม่มีรอยไขน็อตหรือรอยขยับใดๆนะคะคันนี้เหมือนลูกค้าได้รถใหม่เลยนะคะมาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะ นอกจากดูข้างนอกแล้วมาดูข้างในกันบ้าง คันนี้นะคะด้านในเนาะ ลูกค้าจะได้เป็นเกียร์ออโต้ นะคะอ่า ซึ่งเกียร์ออโต้ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีระบบที่อยู่ข้างๆเกียร์นี้เขาจะเป็นเหมือน ปรับดับเครื่องอัตโนมัติเนาะตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะงงสงสัยว่าคืออะไรนะคะะตรงนี้เป็นตัวดับเครื่องอัตโนมัติ ช่วยให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ขับทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะเนาะ หรือ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ คันนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้ประหยัดพอๆกับพวกอะไรนะมิราจเลยเพราะว่าเครื่องตัวเดียวกันนะคะ หน้าจอค่ะทัชสกรีนได้นะคะ ต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ผ่านบลูทูธนะคะ ตั้งค่าต่างๆเป็นภาษาไทยค่ะ แสดงผลได้ง่ายแล้วก็เราสามารถอ่านได้นะคะเนาะเปลี่ยนภาษาได้เนาะนี่นะคะ ภาษาที่สามารถเปลี่ยนได้นะคะนี่ การตั้งค่านะ ต่างๆนะคะ เนาะตัวนี้ แล้วก็แอร์ค่ะ <coughs> มีทั้งหมดอยู่ สี่ ระดับด้วยกันนะคะ แต่โหมดของแอร์มีอยู่ สาม โหมดนะคะ แอร์ แอร์ที่หน้า แอร์ที่หน้า แอร์ที่เท้า แล้วก็แอร์ที่เท้าอย่างเดียวเนาะ <coughs> มาดูในส่วนของพวงมาลัยแล้วก็ด้านคนขับกันบ้างค่ะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เนาะ multifunction เอาไว้สำหรับ ปรับนะคะ รับสายโทรศัพท์อย่างเดียว รับสายวางสายนะคะ คุยโทรศัพท์ปรับนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงเห็นไหมเห็นไหมพอมิ้นกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นลงนะได้ด้วยนะ แบบนี้นะคะ นี่ปรับโหมดต่างๆนะคะ นี่นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ นี่นะคะ นะปรับเสียงต่างๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านขวามือค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นก้านไฟเลี้ยวไฟหน้านะคะ อยู่ตรงนี้ นะ นี่แล้วก็ด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะมีกันลื่นค่ะ กันลื่นนะคะ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะคะ นี่เนาะ แล้วก็ปุ่มล็อกค่ะ ปุ่มล็อกตัวนี้นะคะ จะอยู่ด้านขวามือสุดนะคะ นี่นะแบบนี้ค่ะ กระจกออโต้เฉพาะคนขับนะคะ ดึงออโต้นะคะ ที่คนขับคนเดียวนะ ส่วนด้านซ้ายมือของมิ้นตรงนี้นะคะ จะเป็นด้ามของปัดน้ำฝนนะคะ ซึ่งจะมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะคะเนาะ นี่นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะคะเนาะ นี่นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ลูกค้าสามารถเอาตัวนี่ค่ะ สมุดคู่มือรับประกันนะคะ ไปใช้งานได้ที่ศูนย์มิซูใกล้บ้านของท่านนะคะอ่ะดูก่อน นี่นะคะ นี่ นะลูกค้าเราไม่ได้ลองใช้เลยเนี่ย เอาจริงๆสามารถซื้อแล้วก็ ไปใช้เช็คระยะฟรีได้เลยนะคะ ถึงนี่นะคะ นี่สมุดคู่มือรับประกันตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยที่ศูนย์มิซูใกล้บ้านท่านค่ะ ตรงนี้เนาะฟรีค่าแรงนะคะ แต่ค่าอะไรต้องออกเอง <laughs> นะ แต่เขาจะมีส่วนลดให้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ warranty ศูนย์ยังเหลือค่ะ เพราะว่า Mitsubishi คันนี้ warranty อยู่ที่ประมาณ ห้า ปีนะคะ ดูสิมันเลือนไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนก๊อปปี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ลูกค้าสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่แค่เพียงนี่เลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะเนาะอาอาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ารู้สึกว่าจะเลือนไป เดี๋ยวมิ้นจะให้ดูรายละเอียดในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แนะนำ add ไลน์หามิ้นก่อนได้ที่ไลน์ at sign khoncm ด้านล่างนะคะ และนี่หน้าตาไลน์จะเป็นแบบนี้ค่ะนะลูกค้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นแชทตรงนี้ได้เลยนะคะ แชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูข้อมูลทั่วไปนะ คลิกดูที่เว็บไซต์ในหน้าเว็บจะมีรายละเอียดของทุกคันเลยนะคะ อย่าง Mitsubishi คันนี้นะ ลูกค้าก็สามารถเลือกยี่ห้อตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็กดที่ Mitsubishi นะคะฟึบเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง Mitsubishi ก็จะขึ้นมาเห็นไหม เราก็จะมีรายละเอียดทุกคันเลยค่ะ อย่างคันนี้เนี่ย ลูกค้าก็สามารถเลื่อนดูได้เนี่ยสามแปดเก้าผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กับ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ รายละเอียดเยอะแบบนี้นะคะนี่นะ ไปดูรูปแบบละเอียดได้เลยในหน้าเว็บไซต์เนาะ ถ้าเกิดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแชทไลน์หามินได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ New Attrage คันนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้น วันนี้เราอัดคลิปกันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ช้าอาจจะหมดรีบด่วนเป็นเจ้าของจองแล้วเป็นเจ้าของก่อนได้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ